แล้วสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะวันนี้ก็อยู่กับรายการ ซี เค List Gamer ที วี นะครับ
รายการที่คนหน้าตา
ก็
ดูแม่งโคตรสู้เลยอ่ะดูเว้ย
ดีก็ดูได้ครับ
ผมจะเล่นเพนบอลนะครับ
โอ้ย
ก็
สไตล์เคาน์เตอร์ ว่าถ้าเกิด
เป็น ด่านเคาน์เตอร์นั่นแหละ รออีกนานเลย
เราไปเล่นมินิเกมอื่นรอกันก่อนไหม เราไปมินิเกมอื่นแบบ Survival Game อะไรอย่างเงี้ยไหมตู
โอ้โห
ไม่ฮะ
ไม่อยากไปเล่น Survival Game อ่ะ ไม่ได้เล่นนานละ
ยืนรอดีกว่า
ต้องยอมครับ
ตัวลอยขนาดนั้น
วันนี้เราเอาค้าง ไม่ค้าง ตูค้างปะระหว่างนี้เราก็นั่งเล่น Happy Wheel รอ
ค้าง
อ้าว choose your team now ตูได้ยัง
กูค้างว่ะ
ค้างแล้วนี่อะไรเนี่ย
วิญญาณ
โอ้ย Choose your team now
ชุดไม่ได้ต้องรอมาสุ่ม
เก้า มาแล้วบอกนะตู เกมเริ่มแล้วบอกนะมานั่งเล่น Happy Wheel รอ
จะนั่งช่วยเชียร์ เนาะ ใครแม่งนั่งก้มหน้าจิ้มโทรศัพท์อะ กูจะเชื่อเลย
นี่นั่งเล่น Happy Wheel รอ
อ่านี่แหละครับผานขิงแต่ก็ไม่มาครับ สองหนึ่งครับ โอ้โหโหเปิด
กลับมาก็
Starting in ยี่สิบวิ เอาไม่ต้องรอแล้ว
กีฬาไม่นั่งเชียร์ด้วย
อยากให้ตูตูกด ตูอยู่สีอะไรอะ
กูกูไม่รู้
ชาติอื่นเขาวางโทรศัพท์กันหมดเลยน่ะ ของเรานั่งก้มหัว
ใครอยู่สีอะไร
จิ้มโทรศัพท์
แดง
กูอยู่สีฟ้า
เดียวเองไอ้นั่นเดียว
ตาย
ทุกคนวิ
เอง ก็เดี๋ยวเขาก็นั่งดูกันอยู่
อันนี้มันพึ่งจ้ะ
อ่า วันนี้เราก็จะมาเล่นกัน
เราก็ถ่ายให้ดูกันไม่เห็น
ตู
กูจะฆ่ามึง
พลาดเองเนี่ย
เอ๋อ เอ็กเล
ระเบิดก่อนเลยครับหนึ่งลูกนี่ครับสองลูก แคทอุ้ยแคทผมมีเจ็ดสิบห้าเองว่ะ นิดเดียว
เอ้า ตายเลย
เอ้า ไม่รับฟังงั้นอ่ะ
คว้างระเบิดไปแล้ว
รอมาตู
ไม่ไงหนึ่งตัว เอะตายฮะ
เราก็ชอบ
บูเอ็นบูบู
หมดแรงดูก็รู้หมดแรงอ๋อคือมันไม่มีแรงวิ่งเลยดูแล้วเนี่ยเหมือนหมดแรงอ่ะ
ซื้อระเบิดมาหนึ่งลูกนะ จะเป็นการดีมากถ้าใครดัก
ตามไปถึงลูกแล้วอ่ะ
คว้างระเบิดไปแล้ว
ตีบงพอโทเซตีสวิมมิ่งเลคช็อตเลเวล ตอนนี้เขาก็นั่งเล่น Happy Wheel รอ
หยอดกันอยู่
Hello Leaf เป็นด่าของพี
ไม่
โดนไหม
โอ้
เนี่ยโคตรเหนียวเลยอ่ะ
เกมจบเลย
จบยัง
เหนื่อยอย่างเงี้ยเล่นยื้อหมดแรง
จบยัง
ตอนนี้ใครจะไหวพริบดีกว่ากัน
อ้าว
ไม่เล่นละ
นี่
เป็นแต้มที่สวยงามครับประณีตกันมาก
โอ้ ดูเขาขอบเลยครับ เขาต้อง
หมดเลยซานต้า
ใครอย่าเร่ง
ไม่ตาย
เร่งแล้วเป็นไม่ดีต้องอย่างนี้แหละ
สับมันอยู่
คนเนี้ยก็ต้องเล่นถึก
โอ้โห ได้พลังจากเขาเยอะ
โอ้ย
เยอะครับมาไม่ทันแล้ว ทันหลายเที่ยวที่นี้ทันเยอะ สองต่อสี่
ไม่หมดแรงบ้างเลยไงวะ
เปลี่ยนลูกเลย
เรายังตามอยู่นะครับแต่ว่าดู
เฮ้ยทีมกูชนะ
การหายใจในการ
ได้ตังค์สิบบาท
เอือ หัวหลุด
ปากซีดเลยนี่โซฟา
กระตุ้นตัวเองครับนี่ครับ สับ
โอ้โดนอีกแล้ว
ตูไปเล่นมินิเกมอื่นกันไหม
เล่นเกมนี้แหละ
มาแล้วครับสามสี่อ่า
ตบตบตบ
เขาโดนนำครั้งเดียวในเกมแรกเขาแพ้อยู่นะครับ โซฟา เกมที่แล้วก็นำอยู่
ตูลองพิมพ์ ไอ อี ดี ดิ
หัวสั่งนะครับหยอดแล้วค่อยแทง
อ่ะน้ำเงิน
เขาอยู่แดง
เขาเก่งอยู่แล้วครับ
เขาอยู่แดง ใต้หลัง
เลี้ยวมา
หรือระบบ
เดี๋ยว อ๊ะ แดงมาบุกโคตรโหดเลย ชอบ เอ้า
หนึ่ง
กิฟ
ห้าสาม
เกนเกเนเรตมาร์ค
แบบนี้ครับ
หนึ่ง
เขามีอยู่เขามีพอยร้อยห้าแคส เท่าไหร่วะเนี่ย เอออะ อะ อืม
อ้าว
อ๋อเล่นแฮปปี้วิวรอ จังหวะนี้ จะตายก็เล่นแฮปปี้วิวอะ พอแค่เนี้ย ก็ ดึงดึง
แพ้แล้ว
ฆ่าไปอย่างเยอะ ทีมเล่นอย่างกาก
โอ้โหเหนียวนี่เองวันนี้ตก
กายตอนนี้จบเดี๋ยวไปได้เปลี่ยนมินิเกมกัน
ขึ้นเป็นโซ
เนี่ยแม่งรับได้หมดเลยมนุษย์โซฟาเนี่ย
โอ้เจ็บเอง
ไม่รู้โซฟา
อ่า
เราได้เปรียบอยู่ครับตรงนี้แต่ว่าไม่ข้ามครับ
หมดแรง
อืม
เจ็ดต่อสามครับ
เราชอบทำเสียเอง
ขึ้นครับเดี๋ยวดูภาพช้า
โอ้ยไม่เล่นละ
เนี่ยรับได้หมดเลยเนี่ย
ด่านอะไรก็ไม่รู้
กายอยู่สีแดง
ไม่ไป
มาเร็ว
อะไรหรอ
เริ่มเกมเริ่มแล้ว
โคตรเหนียวเลยยอมเลย
โอเค
สาย
แกอยู่สีอะไร
ไม่มา
แดง
แทนที่จะวิ่งตบไปข้างหลังเลย
กายก็แดง
วิ่งเลย
โอเค มันยิงอะไรกันเนี่ย
ไม่หยอดมันเตี่ยนะ
มันซีกันนะครับ
อ้าวโห
เนี่ย
อย่าเหยครับอย่าเหยสามค่ะ
โคตรเหนียวเลยอ่ะ เนี่ย
เออ
โอ้โห
โอ้โห
จะเร็วขนาดไหนวะเนี่ยไอ้ตู
มันไม่เหนื่อยเลยไงวะ
ป้อม
ออกอีก
ออกครับโอ้โห
กูเก็บไปสี่ห้าตัวแล้วอ่ะ
จริงๆเนี่ยเขา
เอา
สุดยอดมากตู
เก่งจริงๆ
เออ
กูคิวหกร้อย
เขาเหนียวด้วยอ่ะรับได้ทุกลูก
วิกไม่ใช่แบตเขาตีแบตของ
คุณผู้ชมครับ
อะ
มาเลเซียเนี่ย ของอะไรเนี่ย
อินโด
โอ้วิกเขาตีแบบนี้กับทุกคนเลย
คือทุ่มเทมากตามทุกลูกอ่ะ
จะบุกดีบุกอ๋อตายครับ
เออ
เขาออกเขาออกไปอันหนึ่งอยู่แล้วนะ
ไม่ใช่เขาเอ็กโซฟาคนเดียวนะเขาเป็นอย่างนี้กับ
อยู่ที่รอด้วย
เออเดี๋ยวเขาไปรอที่สปาว
ทุกคนเลยฉันดูวันเนี้ย อะไรจะขนาดนั้นสุดยอดอ่ะ
เขาอยากไปเนี่ยอะไรนะ Survival Game อ่ะ
มาโค้ชแล้วนะครับ แต้มเลยนะครับ มุสวานี่เล่น ตามโค้ชตลอด
โอ้ยว่าเกมไม่เล่น
เล่นอะไร
ไป
สะพานนรก
ไม่เอา คูดีมากัน
คุชิมะปิด
ดูครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ปิดดิ
คืออะไรอ่ะ
เล่นไม่ได้
อาจจะพองครับผมดู
ฮะ
เหนียวเจ็บนะ
มือพองเหรอ
อะไรนะนี้
เออเจ็บ
สเน็ก
ตัวเองก็ต้องสเน็ก
เล่นสเน็กกันอ๋อสเน็กปิดอีก
เป็น
จะเล่นอะไรตัว
เซคิกนะครับตี
โอ้ย
โดน
เบสบอล
โอ้โหเล็กน้อยครับ
เบสวอลเหรอ
โอ้เร็ว
เชียร์อินโดนีเซียโห
ป่ะ อันไหน
อันสุดท้าย
โอ้ทำไมวะ
นี่ครับ
เอา
หล่นโลก
จับแร็กเก็ตอยู่ตลอดแบบนี้
ตายคู่
สีกับ
ดู
ด้ามเนี่ยนะครับ พองได้ครับ มือพอง
มันรันหมดแล้ว นั่นแหละก็เสียที่เขาไม่อยากเล่นเบสบอลตอนนี้
ออก
เล่นแหละ
โอ้ยนิ้วพองขนาดนั้นเลยเหรอ
เล่นอะไรอ่ะ
เอาตรงๆนะ คิดแบทเทิลมันก็อาจยังไงอ่ะ ไม่ได้
กวาดอยู่เนี่ย
ก็เหลือ คิดแบทเทิลมันก็ดูอ่านไม่ดีบล็อกฮันก็เล่นไม่ได้ ก็เหลือ วอซีแล้วแล้วก็ เหลือวอซี อาร์ พี จี ไม่เล่นเพราะไม่รู้จะอัดอะไร แล้วก็ Survival Game วอซีแล้วก็ Survival อีกนานเบสวอล
ไปดูเบสบอลใหม่ดิ
เชื่อป่ะล่ะ
ไม่รอดครับโอ้โหสัตว์ครับตกสั้น
ไป Survival Game เถอะ
Survival Game มันไม่เล่น
เราก็ค่อยๆลุ้นไป
เวทวอลอันนี้ตรงไหนสกายวอลกำลังทำ
ไอแพดอยู่ไหน
เซเวอร์เอส
มา Survival Game เขต
ไม่ทราบ
อ้าวมาจากบ้านไม่เกียวไว้ไหนอะในรถเหรอ
สาม
อยู่ข้างล่าง
การการรับ
ฮะ
เขตเขตสามใช่ไหม
ลูก ล้มลุกคลุกคลานเขามาตลอดครับ
ไม่เอาขึ้นมากาย
เปลี่ยนไปเขตสอง
กายไม่นั่งหลังงอจังเลยลูก
มันไม่ถนัดแต่แม่ เขตสองปิด
นั่งหลังตรง
ปิดหาอะไรอ่ะ
เอ้า
เป็นไรอ่ะ
ยังไงครับ
เออเนาะ
อันนี้เขียนว่า starter
ล้วงครับโอ้
กด
ตา
โหครับ
คืออะไรอ่ะ
ไหนวะ
ยังไงครับ
starting ไม่ใช่เหรอ
ออก
ออกครับ อ่า
เอ๊ะคตูมองขวามือสิ
สลับ
ว่าไงอ่ะ
สลาม
อ้าวนี่ดูภาพช้าช้าเหรอ
เหมือนแบบอ้าวสลับ
ลูกนี้ได้
อาตูเราทีมกันเราเป็นเขาเขาจะไม่บุกเข้าไปเอาของ
แทนที่จะนั่งเชียร์นั่งกันนิ่ง
โอเคไหม
ได้เขาจะฆ่ากาย
เอ้ย
เอ้ยพูดผิดพูดผิด
มรกตนี่คือร้านค้า เราวิ่งเอาไงดีตูเราควรจะวิ่งเข้าไปเอาของไหม
ใจไม่สู้แล้วออกแบบ
ควรดิ
ใจไม่สู้แล้วก็ไม่มีแรงกันด้วยหมดแรง
สี่ครับโอ้โห เกมครับตาม ตามอยู่ห้าคะแนนนะครับ
เนี่ยดูไม่ตามเลยถ้าเป็นอย่างเงี้ยฝั่งนี้
ไอ้กายแย่งของกู
เลยอะ
ไปตู้นี้ก่อน
ใจไม่สู้แล้ว
กูจะฆ่ามึง
ตู้เดี๋ยวเอา
หมดแรงแล้ว
เสื้อเหล็กไปเสื้อเหล็กเสื้อเหล็ก
มึงอยู่ไหน
แต่กองเชียร์มาจากคนจีนมากเลย
วิ่งมาฮะอยู่นี่กระโดดอยู่นี่นี่นี่ นี่
หมดแล้ว
นี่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 เห็นป่ะ นี่กระโดดสลาม
ไอ
ขอบสลาม้ ตู้วิ่งตาม
กองเชียร์เขาแบบไม่มีมารยาทเลยอ่ะ
เจ็ดครับ
ไอ้เหี้ยกำต้องกำหมดแล้วเว้ย
พัก
วิ่ง
เปลี่ยนแดนด้วยนะครับ
รถไฟนี่น่าจะมีกล่อง
ไม่เข้าใจว่าพวกที่นั่งอยู่มันนั่งทำอะไรกันอ่ะ
เจ้าคนรอมัน
เป็นอย่างเงี้ยเหรอไม่เชียร์
เจอคนไฟเผาค่ะ
รอมัน
ไฟเผา
ไม่ว่า
เหี้ยดาบ
มองอะไรมากมายเลย
ดับมาดิเออติดไฟคู่
หนีแล้ว วิ่งเพื่อชีวิต
อ่ามันติดไฟ
ตายหาย
มันติดไฟตอนนี้มันติดไฟอยู่ มา ปิดสติลจะพังละ ตายก่อน อ้อ หลับ
แจ็คมากอยู่นี่ไงตายดีมาก
วันนี้แล้วก็มาตามติดชีวิตรามินนะ ยูตี้ยูตี้โอ้โหยูตี้ วอดก้า
ทางของการ
เดี๋ยวเขาคอยช่วย
ในเกมตัดสิน
ตูเข้าไปในรถรถรางเนี่ยเข้าเข้าไปในรถไฟยัง
อ่ายัดเลยครับ
ข้างบนมีคน ยังไม่ต้องยังครับ ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน ไม่มีของตูมีธนูแฮปฟันหนึ่งอันแล้วก็ อ่ายาพิษสองอัน
เฮ้ยกล่องเติร์ด
กอง
หรอ
มันแย่ง มันเกิดแล้วมันแย่งมันได้ flint and steel หนึ่งอัน บวกเลยตู บวกเลยตูเชื่อเขา
วิ่งไม่ได้เฮีย
อาหารไม่มีอ่ะ ควายศูนย์อ่ะ เดี๋ยวหาวอดก้าก่อน
ติดหมดเลยอ่ะ
อืม
เออดี
ติดทุกลูก ตีติดเองหมด
หาหาให้หมดอ่ะ
กลายเป็นสิงคโปร์ที่เอาอะไรครับอินโดนีเซียที่เข้าใกล้
หานี่ มันเข้ายังไงวะตูตรงเนี้ย
เหรียญทองนะครับ
เดี๋ยวนี้ทำไมตูมีคนวิ่งตามหลัง มี ทีเอ็นที
แล้วเป็นเขาก็นั่งเชียร์ตรงนั้นน่ะ
ของโหดมากตู
จะนั่งเชียร์แบบ
หนี
คือเขาเขารับลูกเขาเหนียวจริงๆ
ลอยเลย
เออ
ยอมรับว่าเขาเหนียวแล้วก็
ดาบนั่นแหละตูนั่นแหละนั่นแหละนั่นเออ
แล้วก็ฟิตมาก ไม่มีเหนื่อยเลยอ่ะ
เออ ล่วงอย่าอย่าตามมันอย่าตามมัน
เรามันแข่งทั้งวันแล้วมันมันก็แข่งเหมือนกันทั้งวันไม่ใช่เหรอวะ
เดี๋ยวไปดูของให้
เป็นทีมอ่ะวันเนี้ย
อืม
เนี่ย
ของมันมีแฮปฟันหนึ่งอัน
แน่นอนเริ่มหายไปแล้วครับ
ขนมปังสิบอัน
ห่างเยอะแล้วห่างเยอะ
ถ้าฆ่าได้ถือว่าดี
คือมันพลาดเองหมดเลยอ่ะมันไม่ได้ว่าเขาตบ
ไปอ่ะ
หลัก
ลงอะคือตีพลาดเองอ่ะ
แล้วก็มีเพชรหนึ่งอันสติ๊กหนึ่งอัน
พอยื้อไปยื้อมาแล้วหมดแรงอ่ะ
น้อยทุกอย่าง
หนีนี่เหอะตูหนีหนีหนี
ตีได้นะครับไม่ว่าน้ำหนักมือ
คอนเซอร์อะไร
กำลังขานะครับ
ใช่ครับ
มิก้า
มุสฟายังไม่เหนื่อยเลยครับ
ฟู
อืมเห็นไหมพูดแบบนั้นเลยว่าเหนื่อยแล้วของเรา
น้ำหนัก เรามีเหรียญทองที่เจ็ดสิบสองส่วนอินโดนีเซียเหรียญที่สามสิบสาม
สามสิบเหรียญแม่ไม่มีสักเหรียญ แม่งเงียบจัง
กูกำลังใช้สมาธิ
<laughs>
คือหมดแรงอะ
ไปดูให้
อืมนี่นะ
เถอะนะ
ถ้ามันขาดนะครับ
เดี๋ยวไปสังสังเกตการไอ้ยตูตรงนี้มีแมงมุมหนึ่งตัว
มันถอดใจแล้วอ่ะ
โอ้ย
<laughs> ตรงนี้มันเมืองนี่หว่าเดี๋ยวขอไปดูให้ก่อนมีใครอยู่หรือเปล่า
ต้องมีของแล้วแหละจังหวะเนี้ย
ทำไม
เมืองไง
Holy Water
เหนือ
หกสิบสี่
ตรงนี้เขาอยู่ในโบสถ์แล้วกำลังสกรีนอยู่ตรงนี้ไม่มีคน แล้วกำลังหากล่องให้ นั่นแหละเออ เข้าเข้าไป
เหนือลูกครับ
แกดูชั้นล่างเดี๋ยวเขาดูชั้นบน
โบสถ์ไม่มีของอะ
จะเสียแล้วสู้ๆอะไรเงี้ยถอดใจทำไม
ถอดใจ
โบสถ์ไม่มีของเลย
เดี๋ยวนะ
ไม่อยู่เลยครับ
ไม่มีของ
ไม่มีอะไรจะเสีย
ไปดูบ้านไปดูแถวบ้านก่อน เขาจำได้ว่าตรงนี้เขาเคยมาตายนะแล้วมีของเยอะด้วย ข้างในนี้แหละน่าจะมี
ไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับ ข้ามสนาม
เข้าไงวะ
อ๋อ
เล่นไปเรื่อยๆครับ
หาทางเข้าเดี๋ยวนั่นแหละเข้า
เจ็ดต่อสิบสี่ครับ
เนี่ยตูกระโดดเข้าทางนี้ได้ไหม
กูไม่โง่
เขาดูชั้นบน ก็ยังดีกว่าผีโบเขียวแล้วกันนะตู
สู้สิวะ
วิญญาณติดตามเข้าตู
เขารับได้หมดอ่ะ
แต่ก็ยังดีกว่าผีโบเขียว
น่ะเสียอีกแยะ
เล่นยาก แบ็คแฮนด์
อันนี้ก็ยังหากล่องไม่เจอเลย
คือมันไม่มีเลย มันหมดกำลังใจคือตบไปยังไงก็รับได้หมดอ่ะ
เหรอ
คือตบยังไงเขาก็รับได้หมดอ่ะมันก็เลยเหมือนกับแบบโอ้
เออ
จะเปิดประตู
กูจะสู้ไงวะเนี่ย
นี่ตูขึ้นมาชั้นสองข้างบนมีกล่อง
จะสู้ไงวะเนี่ย
หาตั้งนาน นี่เห็นไหมตูข้างบนเงยหน้ามาดิ เออนั่นแหละนั่นแหละ
รัชนกเงี้ย ตบตบรัชนกมารัชนก
อยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ประมาณตรงนี้วิ่งกระโดดได้ปะ
รับได้หมดอย่างเงี้ยใช่ไหม
อืม
ได้แหละ
โอ้ย
มีตั้งแต่เกมสามแล้วนะครับ
ของแป๊บหนึ่ง มีอาหารไหมน่ะ
ต้องเร็วกว่านี้
ไม่มี
หาเอื่อยไป
แล้ว
เดี๋ยว
เสียเองเงี้ย
ตีเสียเองหมดเลยมันไม่มีแรงแล้ว
โหแต่ละอัน
เพี้ยนไปหมดแล้ว ครับ
กดดันปะวะแบบเป็นคน
สิบหกต่อเจ็ดครับ
ดู blacksmith มีเหล็กตรงนี้ตูตรงนี้มีเหล็ก
สุดท้ายอ่ะ
เข้าไปแล้วอย่าปิดประตูนะตูเดี๋ยวเขาเข้าไม่ได้ ตรงนี้มีเห็ด
กองอาหาร
มีไหม
ตายพวกนี้ไงตาย
แต่ก็ไปหาตรงนี้มันมีอาหาร
คือต้องฟิตกว่านี้อ่ะ
อืม
ก็ตับหยอดนะครับ
แล้วมาคอยฆ่าอย่างเงี้ยครับเขาทำให้เรา
ไอวิชั่น
สู้สิวะ
โอ้โหยังได้ครับฝั่งประตูต้องชมครับ
หากล่องให้กูที
วิ่งตลอดครับ
สู้
เฮ้ย
ให้เราทีเสียเอง
อย่าเสีย
คือตีแบบทรมานเราอ่ะ
เฮ้ย โอ้ย
โอ้โห
เสีย
บ้านหลังนี้หาทางเข้าไม่เจอเลยบ้านอิฐอ่ะอ๋อเจอแล้ว
ใส่ไม่ใส่
หมดแรง
อย่าเสียนะมึง เดี๋ยวลูกนี้ อย่า
โอ้
นั่นไงกูว่าแล้ว
ตู้ของกลับคืนสู่กล่องแล้ว
แบบนี้คือเขา
เขาไม่มีเหนื่อยเลยอ้อเขายังแบบปังอยู่เลยเรื่อยๆมันไม่มีเหนื่อยเลยอ่ะแต่เรายังโอ้ปอเป้ปอเป้เลย
ตู้บ้านอิฐมีกล่อง
เออ
อ่ะ
คือทรมานเรา
บ้านอิฐมีกล่องหนึ่ง
เพราะนี่เป็นเกม
ไอ้เหี้ยซอมบี้
อยากได้ทั้งแต้มได้ทั้งพลังได้ทั้งจิตใจ
หนี หนีไม่ได้บวก
ชัวร์ครับแหม
กองเชียร์ก็ดีดี
เดี๋ยวหาเข้าตู้ก่อน
ไปไปหลัง
ไทยนี่กองเชียร์ไทยนี่นั่ง
เคลื่อนที่ตลอดครับสัมพันธ์ไม่มีโอกาส
ไอ้เหี้ยแดกได้ไหม
โอ้
อะไรหรอ
เออเชื่อเลย
สิบเจ็ด
ลงทาง
คนไทย
ต่อเจ็ด
เออ
ค่ะ
ครับโอ้สิบคะแนนแต้ม
ไม่ให้กำลังใจเขาเลย
ตู้นี่ไปบ้านอิฐไปบ้านอิฐ
ห้าสิบครั้งนะครับ
เลี้ยวซ้าย เดี๋ยว เนี่ยบ้านอิฐอยู่หลังบ้าน
บ้านนี้ปะ
ตูเนี่ย ไม่ใช่
ไม่ว่า
มาบ้านที่มันมีแอนวิลอะ
ทำให้ไม่ต้องเตือนนะว่าให้เร่ง
ทำไม
โอ้แต่เลย
แล้วก็ไปหลังบ้านที่มีแอนวิลอะ บ้านอิฐมีกล่อง
ความยากครับที่ต้อง เปลี่ยนลูกนี้กลับ จากโอ้โห
บ้านนี้ปะ
อ่า
นี่ไงเขาก็จะเดิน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 แบบนั้น
เออนะ
จริงๆแล้วเขาต้องให้เล่นต่อเลยเหรอ
ได้เปลี่ยนตามถึงสิบคะแนน
ฮะ
ไปออกประตูไปไปเข้ามินิเกมใหม่มา ไปหนึ่งไหม
พอดีกว่าเลิกอ่านดีกว่าปะ
ตูเนี่ยอันไหนเนี่ยที่มันเล่นได้อะ
ก็นะท่านผู้ชมขอจบรายการ เพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย
เย
ขึ้นมา
้
จุ๊บ